สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกครับอามาเจอกับผมอีกแล้วครับในช่องสไตล์สไตล์บาโจนะครับเพื่อนๆนะครับวันนี้ผมเอา หวยสูตรนะครับผู้โต๊ดสองตัวบนกับสามตัวบนคำมาฝากกับเพื่อนๆนะครับสูตรนี้ก็งวดที่ผ่านมาก็เข้าไปนะครับเพื่อนๆนะครับก็วันนี้ก็มาฝากกับเพื่อนๆอีกนะครับแต่ว่าก่อนจะมาดูสูตรหวยนะครับ ผมเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ ในกลุ่ม กลุ่มเฟซของผมนะครับ นะครับ สมาชิกท่านใดนะครับที่ต้องการจะเข้ากลุ่มกลุ่มเฟซกลุ่มปิดของผมนะครับนะนะครับก็เข้าไปใน ใน Facebook นะครับพิมพ์ค้นหาก่อนนะครับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า สมาชิกนะครับ สมาชิกกลุ่มสูตรลับ วี ไอ พี นะครับสไตล์สไตล์บาโจนะครับเพื่อนๆนะครับ เข้าไปในเฟซนะครับแล้วก็ค้นหานะครับเพื่อนๆนะครับแล้วก็กดคำว่าสมาชิกครับ เพื่อนๆจะเห็นหรือเปล่านะครับสมาชิกกลุ่มสูตรลับ วี ไอ พี สไตล์สไตล์บาโจนะครับเพื่อนๆนะครับแล้วก็กด คำว่า ขอเข้าร่วมกลุ่มนะครับเพื่อนๆนะครับแล้วผมก็จะรับโดยอัตโนมัติเลยนะครับตอนนี้ก็ ผมรับหมดทุกคนเลยนะครับเพื่อนๆนะครับผมไม่อยากให้เพื่อนๆได้ตกหล่นนะครับอ่าแล้วก็เพื่อนๆก็เข้าไปในกลุ่มแล้วนะครับอ่าก็ดู อ่าก็ดูรายละเอียดในกลุ่มด้วยนะครับอ่าดูเงื่อนไขอ่าแล้วก็ปฏิบัติ อ่ากฎก็จะมีกฎแล้วก็กติกานะครับแล้วก็เงื่อนไขในการเข้ากลุ่มนะครับเพื่อนๆก็ไปดูด้วยนะครับสำหรับการเข้ากลุ่มไปแล้วผมจะรับเข้าไปก่อนนะครับเพื่อนๆก็ไปดูเงื่อนไขกลุ่มแล้วกันนะครับแล้วก็ปฏิบัติตามกฎของกลุ่มปิดด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับช่วงนี้ผมรับ ทุกคนเลยนะครับผมไม่อยากตกหล่นอีกแล้วนะครับเพราะว่า เพื่อนๆตกหล่นตกหล่นเยอะนะครับเพื่อนๆนะครับนะครับเน้นย้ำอีกทีนะครับพิมพ์คำว่านะครับพิมพ์เข้าไปนะครับค้นหา สมาชิก กลุ่มสูตรลับ วี ไอ พี สไตล์สไตล์บาโจนะครับเพื่อนๆนะครับอ่า เพื่อนๆก็เข้าไป แล้วก็กดขอเข้าร่วมกลุ่มนะครับเพื่อนๆนะครับแล้วผมจะรับทีหลังนะครับเพื่อนๆนะครับหวังว่าเพื่อนๆคงจะเข้าใจนะครับอ่า อ่าขอให้ปฏิบัติตามนี้ด้วยนะครับสำหรับสำหรับสมาชิกในกลุ่ม YouTube นะครับ แล้วก็สมาชิกในกลุ่ม ไลน์ ด้วยนะครับเผื่อกลุ่ม ไลน์ บางท่านนี่อ่า ไลน์ มันเข้าเยอะข้อความเข้าเยอะเกินไปนะครับอ่าก็เข้าไปเลยนะครับอ่า ถ้าอยู่ในกลุ่มปิดมันจะไม่มีปัญหาเรื่องข้อความนะครับเพื่อนๆนะครับอ่าเพราะบางคนข้อความเข้าเยอะเนี่ยอ่า มันเครื่องมันแฮงได้นะครับอ่าก็เพื่อนๆก็เข้าไปกลุ่มปิดแล้วกันนะครับอ่าตามสมัครตามที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับเพื่อนๆนะครับนะวันนี้นะครับผมจะเอาสูตร สองตัว คู่โต๊ดสองตัวบนกับสามตัวบนมาฝากครับเพื่อนๆนะครับแต่สถิติแต่สถิติผมก็จะไม่ให้ดูนะครับก็เดี๋ยวมันจะยาวนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนะครับแล้วก็เน้นย้ำอีกทีนะครับอ่ามาแจ้งให้ทราบก่อนนะครับเพื่อนๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชอบ ใน หวย เลขหุ้นนะครับเบอร์หุ้นนะครับตอนนี้ผมก็ทำไปแล้ว ประมาณสามอาทิตย์นะครับเพื่อนๆนะครับสำหรับหวยสูตร หวยหวยหุ้นนะครับเพื่อนๆนะครับอ่าบางคนก็สอบถามมาเยอะตอนนี้ผมก็เริ่มทำหวยหุ้นแล้วนะครับตอนนี้ผมทดลองไปก็สามอาทิตย์แล้วเข้าทุกวันนะครับเพื่อนๆนะครับอ่าพอสูตรของผมนี่ประมาณแปดตัวถึงสิบสองตัวนะครับอ่าก็เล่นได้ทั้งวันเลยนะครับเพื่อนๆนะครับอ่า ทั้งสี่รอบเลยนะครับก็เข้าทุกรอบนะครับอ่าก็เข้าทุกวันนะครับไม่ใช่ทุกรอบนะครับอ่าก็เข้าทุกรอบอ่าทุกวันเลยนะครับอ่าก็มาสอง มา มารอบนึงบ้างสองรอบบ้างนะครับอ่าก็เดี๋ยวก็ เพื่อนๆก็ติดตามแล้วกันนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็เริ่ม ดูว่าสูตรมันเดินดีหรือเปล่าแต่มันก็เข้าทุกวันนะครับสำหรับ หวยหุ้นนะครับเพื่อนๆนะครับก็ติดตามรอแล้วกันนะครับเดือนหน้าครับผมจะลง YouTube นะครับเดือนนี้ก็ทดลองสูตรไปก่อนนะครับอ่าเพราะตอนนี้ก็สามอาทิตย์แล้วก็เดินดีตลอดนะครับมาทุกวันเลยนะครับหวังว่าก็เพื่อนๆคนไหนที่สนใจก็ติดตามรอแล้วกันนะครับในช่องของผมนะครับ สไตล์สไตล์บาโจนะครับเพื่อนๆนะครับวันนี้ก็มาฝาก คู่โต๊ดสองตัวบนกับสามตัวบนนะครับสถิติผมจะไม่ดูนะครับเดี๋ยวมันจะช้านะครับแต่ว่า ให้ดูงวดที่ผ่านมาก่อนนะครับเพื่อนๆนะครับงวดที่ งวดที่ผ่านมานะครับเพื่อนๆนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับโอ้โหเสียดายจริงๆนะครับ <laughs> ผมจับคู่ไม่หมดนะครับในชุดสามตัวบนนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับเลขเด่นงวดที่ผ่านมาก็มีสอง สาม แปด หนึ่ง สี่ เก้า หก ห้านะครับมันมาหมดทั้งสามตัวนะครับแต่ว่าผมมาจับคู่ผมจับคู่ไม่หมดเท่านั้นเองคือมันผิดพลาดที่ผมเองนะครับเพื่อนๆนะครับนะแต่ถ้าเป็นสองตัวก็เข้าแปด สี่ตรงๆนะครับนะนะครับงวดที่ผ่านมานะครับสำหรับสูตรนี้ แต่สามตัวโต๊ดผมจับคู่ผมจับคู่ไม่หมดเฉยๆนะครับแต่ว่าถ้าเป็นตัวเด่นจริงก็จะมาหมดทั้งสามตัวนะครับก็ผิดพลาดที่ผมนะครับขออภัยด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับนะแต่ถ้าเป็นสองตัวก็มาอยู่ในชุดชุดเด่นนะครับเพื่อนๆนะครับ มันจะอยู่ในชุดเด่น สำหรับงวดนี้นะครับอ่ะ เพื่อนๆได้ดูไว้นะครับอ่ะแล้วก็ มาดูงวดต่อไปนะครับเพื่อนๆนะครับอ่ะงวดต่อไปมีเลขตัวไหนบ้างตัวเด่นตัวไหนบ้างนะครับเพื่อนๆนะครับอ่ะมาฝากเพื่อนๆในคลิปนี้กันเลยนะครับ คลิปนี้นะครับอ่าดูตัวเด่นแล้วกันนะครับเพื่อนๆนะครับตัวเด่นมาศูนย์ สองตัวนะครับคือศูนย์มาซ้ำกันสี่ตัวนะครับเลขเด่นของผมนะครับอ่า จากคำนวณมาแล้วนะครับทั้งหมดทั้งหลายหลายสูตรนะครับอ่าผมเอาคำนวณเอาเลขเด่นมาเป็นตัวเด่นในการจับคู่สองตัว กับสามตัวนะครับคู่โต๊ดในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆนะครับเลขเด่นนะครับงวดนี้นะครับก็มีแปด ศูนย์ ศูนย์ สอง หก หนึ่ง เก้านะครับอ่าศูนย์จะมาซ้ำกันเยอะผมก็เลยต้องเอาสองตัวมาเลยนะครับเผื่อมันออกเบิ้ลนะครับเพื่อนๆนะครับอ่าจับคู่นะครับเพื่อนๆนะครับอ่าจับคู่กันหมดเลยนะครับเพื่อนๆนะครับจับคู่พบกันหมดเลยใน ในเจ็ดตัวนี้ครับเพื่อนๆนะครับเลขเด่นเจ็ดตัวนี้มาจับคู่กันหมดเลยนะครับหวังว่าเพื่อนๆคงเข้าใจนะครับวิธีจับคู่จับไล่ไปยังไงนะครับก็ แปดศูนย์ศูนย์นะครับอ่าสองศูนย์ศูนย์ไล่ศูนย์ศูนย์ไปก่อนนะครับให้มันเป็นเลขเบิ้ลไปก่อนนะครับเพื่อนๆนะครับหกศูนย์ศูนย์ หนึ่งศูนย์ศูนย์แล้วก็เก้าศูนย์ศูนย์นะครับอ่านะครับแล้วก็วิ่งไปเลยนะครับก็เป็นแปดศูนย์สองนะครับแปดศูนย์ อ่าแปดศูนย์หกอีกตัวหนึ่งครับอ่าผมลืมเขียนนะครับอ่าขออภัยด้วย <laughs> ตกหล่นนะครับ มันมีแปดศูนย์หกอีกตัวนะครับอ่าผม ตกหล่นไปนะครับขออภัยจริงๆนะครับเดี๋ยวจะเขียนเพิ่มใหม่นะครับ เดี๋ยวจะลงใน Facebook อ่าผมจะเขียนเพิ่มไปแล้วกันนะครับขออภัยจริงๆครับตกหล่น <laughs> นะครับอ่าแล้วก็แปดศูนย์หนึ่งนะครับอ่าแปดศูนย์เก้านะครับเพื่อนๆนะครับแล้วก็เป็น ศูนย์สองหกนะครับอ่าศูนย์สองหนึ่งนะครับศูนย์สองเก้านะครับอ่าแล้วก็แปดสองหกนะครับ แปดสองหนึ่ง แปดสองเก้านะครับอ่าแล้วก็เป็นอ่า ก็จะเป็นแปดหกหนึ่งนะครับอ่า แปดหกเก้านะครับ ก็แปดหนึ่งเก้า สองหนึ่งหก สอง สอง สองหกหนึ่งนะครับอ่าพูดผิดนะครับขออภัย <laughs> โอ้โห สองหกเก้านะครับเพื่อนๆอ่าแล้วก็หกหนึ่งเก้า เก้าหนึ่งสองนะครับ เดินย้อนหลังไปอีกทีนะครับเพราะงวดที่ผ่านมาผมไม่ได้เดินย้อนหลังนะครับอ่าเก้าหนึ่งสอง เก้าหนึ่งศูนย์นะครับอ่าแล้วก็ เก้าหกศูนย์ เพราะเก้าอ่าเก้าแปดศูนย์มันอยู่นี่นะครับอ่าอยู่ในชุดนี้นะครับอ่ามันตกหล่นตัวเดียวคือแปดศูนย์หกนะครับเดี๋ยวผมจะเขียนเพิ่มนะครับอ่าขอไปจริงๆนะครับ <laughs> แก่แล้วแก่เลยนะครับ <laughs> นะครับอ่าแล้วก็ชุดอ่าสอง คู่โต๊ะสองตัวนะครับอ่า สองตัวบนนะครับก็เป็นแปดศูนย์ แปดอ่าแปด แปดสอง แปดหก แปดหนึ่ง แปดเก้านะครับแล้วก็ศูนย์ศูนย์ ศูนย์สอง ศูนย์หก ศูนย์หนึ่ง ศูนย์เก้า สองหก สองหนึ่ง สองเก้า หกหนึ่ง หกเก้า อ่าหกเก้าแล้วก็หนึ่งเก้านะครับเพื่อนๆนะครับอ่า ถ้าเป็นสองตัวมันจะจับง่ายกว่านะครับอ่าในชุดเด่น กูโต๊ดสองตัวบนนะครับอ่าถ้าเป็นสองตัวมันจะจับคู่กันง่ายกว่านะครับแต่ว่าถ้าเป็นสามตัวเนี่ยมันจะจับคู่มันจะไขว้กันเยอะอ่าบางคนก็จะงงนะครับเพื่อนๆครับนะก็จับไปหมดทั้งเจ็ดตัวเด่นนะครับเอามาจับคู่ได้สามตัวหมดทุกตัวนะครับ ก็ได้ทั้งหมดนะครับอ่าจุดเด่นตามนี้นะครับเพื่อนๆนะครับสำหรับงวดนี้นะครับในงวดวันที่สิบหกเดือนเก้านะครับก็ฝากเพื่อนๆไว้พิจารณาด้วยนะครับนะ แล้วก็ ผมเน้นย้ำทุกครั้งเลยนะครับว่าต้องใช้วิจารณญาณเยอะๆด้วยนะครับสำหรับสูตรหวยของผมนะครับเพื่อนๆก็ พิจารณาเยอะๆแล้วกันนะครับเอาเลขดับเอาเลขดับมาตัดนะครับแล้วก็ตัวเด่นอาจารย์ท่านอื่นมาตัดดูนะครับว่าตัวไหนที่เพื่อนๆจะชื่นชอบนะครับก็ฝากไว้เป็นแนวทางกับเพื่อนๆด้วยนะครับหวังว่าเพื่อนๆก็คง เข้าใจนะครับ <laughs> นะครับแล้วก็เจอกันคลิปหน้านะครับเพื่อนๆนะครับ ว่าผมจะเอาสูตรไหนมาฝากอีกนะครับเพื่อนๆนะครับอ่าก็ ติดตามชมแล้วกันนะครับสำหรับคนใหม่ๆที่เข้ามานะครับก็ช่วยกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับแต่ผมเอาสูตรหวยมาลงนะครับไม่อยากเพื่อนๆก็ ไม่อยากเพื่อนๆพลาดในการติดตามนะครับอ่านะครับ แล้วก็ เน้นย้ำอีกทีนะครับสำหรับหวยหุ้นนะครับเดือนหน้าผมจะเอามาลงนะครับช่วงนี้ก็ทดลองสูตรอยู่ก่อนนะครับก็เข้าทุกวันเลยนะครับเพื่อนๆนะครับสี่รอบก็เข้าทุกวันนะครับรอบหนึ่งบ้างสองรอบบ้างนะครับเลขชุดเด่นก็น้อยชุดนะครับเข้าชุดมากชุดมากนะครับก็ฝากเพื่อนๆในแนวทางในในต่อไปแล้วกันนะครับในเดือนต่อไปผมจะลงให้เพื่อนๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชอบในหวยหุ้นนะครับเพื่อนๆนะครับนะครับสุดท้ายนี้เพื่อนๆร่ำๆรวยๆนะครับหวังว่าวันที่สิบหกเดือนเก้านี้ถูกหวยด้วยกันทุกคนนะครับผมแล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ